เร็วๆไอ้คิมรออยู่ มาเอาเงิน ชาบูมาเอาเงินก่อนเร็วๆเอาแว่นไปขึ้นในตันก่อน ขึ้นในตันก่อน ขึ้นแว่นก่อนอันนี้อ่ะอ่ะ อาเจียดบ่ปะนี้ นั่งลงเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เลอะเลอะ เร็วๆไอ้คิมรออยู่ ฮะ สิไปต่อป่ะนี่ถอดแว่นก่อนชาบูมาเอาเงิน ชาบูมาเอาเงินก่อนเร็วๆ เร็วๆไอ้คิมรออยู่ ฮะ สิไปต่อป่ะนี่ถอดแว่นก่อนชาบูมาเอาเงิน ชาบูมาเอาเงินก่อนเร็วๆมาเอาเงินก่อน เอาแว่นไปให้ตันก่อนเอาแว่นไปขึ้นในตันก่อน ขึ้นในตันก่อน ขึ้นแว่นก่อนอันนี้อ่ะอ่ะ อาเจียดบ่ปะนี่ นั่งลงเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เลอะเลอะ ส่งงานนะคักออกจากมอไซค์ขึ้นรถใหญ่ต่อ เอาขับไปเองเลยบ่ลูก ฮะ พี่ขับไปเองเลยบ่ เอิญไอ้คิมแล้วเอิญไอ้คิมมาแล้วเอิญไอ้คิมแล้ว เอิญไอ้คิมแล้ว เอิญไอ้คิมมา ไอ้คิมอยู่สายเอิญไอ้คิมเร็วเอิญไอ้คิมเร็ว
มาลงมาลง
ไปยากแถวบ้าน เอิญน่ะ เออไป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 นั่ง ไปนั่งไปบ่ลงดอกไป ไป เอิญไอ้คิมแล้วไป เอิญไอ้คิมเร็วไปเอิญไอ้คิมมาก่อนเร็วไปเอิญไอ้คิมเร็วไอ้คิมจะบูมาแล้วไอ้คิมอยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
ปิดประตูปิดประตู กูปิดประตูวะนี่
อยู่พี่ไปเอิญแล้วเร็วไอ้คิม ไอ้คิมจะบูมาแล้วขึ้นรถเร็วไอ้คิมขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว
ขี้กับข้าวไปเนี่ย
บ่แม่นชี้บ่ไป
คิดไม่ได้ไปลูก
ชี้ไม่ได้ไปลูกไปชี้ไปรับโทรศัพท์ไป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 ชี้ไปรับโทรศัพท์เร็ว มาเร็วมาให้เร็วไปไปไปชี้ไปรับโทรศัพท์ไป ไป ไปชี้ไปรับโทรศัพท์นะ ไปครับครับ ครับชี้ไม่ได้ไปชี้รับโทรศัพท์ไม่มีใครรับโทรศัพท์ไป ไปไม่มีใครรับโทรศัพท์ไปมาเร็วชี้ไม่ได้ไปเร็วมาชี้มารับโทรศัพท์เร็ว ไม่มีใครรับโทรศัพท์ เออชี้อยู่บ้าน ครับชี้อยู่บ้านรับโทรศัพท์เด้อ ได้บ่ ครับ โอ้ ชี้ก็อยากไปวะลูกหืม มันขึ้นบ่ได้ มันสองโตผู้ใดว่ามันสิขึ้นได้ หืม บอกลูกค้าอุดหนุนชี้เยอะๆนะคะแม่จะได้ซื้อรถคันใหม่มีเบาะใหญ่ๆให้ชี้ได้ไปด้วย อันนี้เบาะมันเล็กไปได้ตัวเดียวป๊าป๊าชาบูก็เลยเสียสละไม่ให้ลูกไป โอ้ครับ ครับ ที่อยู่กับแม่เหรอฮึ ครับ <laughs> ชี้อดเลย ชี้อดเลยบักอ้วนไม่ทำอะไรเลยบักอ้วนอยู่บนบ้านนู่น หืม บักอ้วนนอนอยู่บนบ้านเลยเหรอวันเนี้ยบักอ้วนไม่ทำอะไรเลย